ขอต้อนรับสู่จักรวาลอันกว้างใหญ่ ซึ่งที่นี่กำลังมีสงครามอวกาศที่เปิดให้คุณได้เข้าร่วม ไม่ว่าจะเป็นฐานเล็กฐานใหญ่หรือว่าฝั่งไหนก็ตาม หรือจะเป็นฮีโร่ควงดาบ lightsaber ที่คุณจะเป็นฝั่งเจไดหรือฝั่งซิธเอาที่คุณสบายใจ แต่ผมชอบฝั่งเจไดมากกว่านะทำไมเนี่ยล่ะเพราะเพลงประกอบอันน่าหลงไหล
อยากเจอเจไดละมีไหมแถวนี้อยากเจอเจไดที่แถวนี้มีไหมเอ่ยจริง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 ถ้ามียกมือ ไม่ใช่เพลงนี้เหรอ
แต่เล่นมาไม่เคยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เหมือนกันเนี่ย รูปเดิมๆเลย
อาจารย์โยดาเอาดาบออกมาจากไหนวะเนี่ย เธอทำอะไรได้ เธอมีไอพ่นเฮ้ย
แจม
มี
โอ้ยเจ็บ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 
RPG เอาละไอแดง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 
เฮ้ยบิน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 
โอ้ยแดดแดด เย้ Return to objective
ออก
โอ้ย
เฮ้ย
จ้าเห็นบาซูก้าแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง cooldown อย่าเพิ่ง cooldown เอานี่ไปก่อน
To a tactical retreat
โอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังบินหนีบินหนีว้ายยิงไม่โดน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปโอ้ย
เออพี่โอ้
โอ้โหลาก
บินไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยสะสมเอาเลก่อนมึงบอกไคโลเลนมาแล้วอะ Specialist ตัวนี้
เต้นพาราเดนเต้นพาราเดน
สไนแน่เลย
มาละ
Kylo Ren has been spotted.
เฮ้ยไคโลเลนไคโลเชียเอ้ยช่วยด้วย
เฮ้ยใครโดนเล่น ใครโดนเล่นใครโดนเล่นใครโดนใครโดนเล่นใครโดน อุ้ยอุ้ย
ช่วยด้วย ไคโลเลนไคโลเลนโอ้ยมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย parry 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 run parry เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะ
สวนสวนสวน
อะไรวะนะ
อย่าง
มาแล้วเลสนอฟเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าลองยิงไปก่อน
น่าจะเป็นป้อมปืนเนี่ย
เรียบร้อย
โอเค
โอ้ยเพียบเลย ตุยหลังตุยหลัง
เอาปืนหมดอะไรตอนนี้ล่ะ แม่ง มาแล้ว สหาย
เอาเลย
ลาดแป๊บ
ระเบิด
เฮ้ยเกาะแดงตัวเกาะแดงเอาซุปเปอร์ตัวแดง
โอ้ย
โยนไปก่อนโยนไปก่อนระเบิด เออบิน
เออเครื่องบิน
เรามีโล่แล้วก็คิวนี่อะไรระเบิดเฮ้ยเฮ้ยไคโลเลน
Damn, son.
โล่แม่งเลยแล้วก็ยิง
ไอ้โรเลส
ไคโลเลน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 ก็ไคโลเอือดโดนลูกน้องยิงตาย
โอ้ย
โอ้โอ้เจ็บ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 
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
พอทีน
ไม่ได้
โอ้โหฮีโร่เยอะเฮ้ยตายจังหวะเราแล้วแหละเลอวาเลเบิล มานี่สิชวง
ลุยเลยเลย
ไปแล้ว because I love you โอ้
โอ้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 หาย
เฮ้ยเอ้า
อะไรเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลย
Have to leave our allies on Takodana. The Imperials have located our base here on Yavin. We expect them to attack soon.
หยิบเป็นเส้นเลย
ครับ
หยิบเป็นเส้นเลย
ยิงอะไรอยู่เนี่ย
โอ้กู
อย่าง OP เอ้ยทางเสียงมาจากทางนู้น โอ้โหอย่างเยอะตรงนี้
ระเบิดนำร่อง
โอ้ยหลบก่อนหลบก่อน
ระเบิดต้องบินไปแล้วแหละ
ระเบิดแม่เหล็ก
อ๋อ กด E สแกน
โอ้ยข้างหลัง
หลังแอนเลย
<laughs> เสียงคนอ้าว
เยอะชักเยอะชักเยอะแล้ว
โอ้ ปืนมัน
จะเอากันไปอยู่แล้ว
ปืนมันต้องกะเผื่อด้วยนี่ว่ะ ปืนเลเซอร์มันหน่วงหน่วงด้วยต้องเผ ื่อนิดนึง
เฮ้ย
โอ้โห reload แป๊บ
เอาว่ะ
เอาเดินมายิง เฮ้ยมาแล้วมาเยอะแล้วมาเยอะแล้วแอบก่อน
โอ้ยไม่ไหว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 
เดินเข้ามายิงเดินเข้ามายิงเดินมาเข้ามายิง
เยอะเกินไปเยอะเกินไป เกินไป
มันต้องลูกซองแล้วแหละมา หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าอู้ผิวผิวโอ้โอ้โอ้
กิ้งหลบกิ้งหลบกิ้งหลบ
โอ้โหย เฮ้ยของดีมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วแหละ
มาเลย
นั่นอย่างน่า เฮ้ยใครเป็นใครวะเนี่ย
ไอ้นั่นมันปาได้หรือเปล่า
ว้าว
หลบก่อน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  มี skill 5 บาท skill 5 บาท
มันน่าจะตกกระสุนได้นะครับ
ปัญหาก็คือ
อืม
ปุ่มไหน อ๋อคลิกขวา เอาสิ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 
อุ้ย
ปองแปงปองแปงปอง
พระเอ๋
เฮ้ยท่านอาจารย์โอ้ท่านอาจารย์อย่างพริ้ว
หลบเป็นกบเลย
โอ้ท่านอาจารย์พริ้วมาก
พระเอ๋
เฮ้ย ดักมูล ปองแปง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  มาเลยพวกตัวกันตรงนี้กันดีกว่านะ 5 บาทผักแม่ง
ลุกฉันมาช่วยแล้วอะไรก็ไม่รู้
กันก่อนกันก่อนกันก่อนได้เปรียบกัน
เจ็บเจ็บเราเจ็บเราเจ็บ
โอ้หลบก่อนหลบก่อน เอาเลยเอาเลยทำอะไรก็ทำ
เอาเลย
ทำอะไรก็ทำทำอะไรก็ทำ
เออเออ
ไปแล้วไปแล้ว
ตาย
ปองแปงปองแปงปองแปงปองเล็กตะซอย5 บาทปองแปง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 ปอง
ดีเลยก่อนดีเรื่อยกัน
เฮ้ย
มาไม่ตายง่ายๆไม่ตายง่ายๆ ปองแปงปองแปงปองแปงหลบหลังยานหลบหลังยาน อะไรล่ะมา รอดักอู้หูปองแปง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 เล็กตะซอย5
โอ้เยอะเยอะเยอะ
บาทเล็กตะซอย5 บาท
อ่ะสักตัวนิ่มเลย
โอ้ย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 เจ็บเอ้ยพระปทีน ดักซีเดียสดักซีเดียส โอ้บินได้บินได้เข้ามาเลยเข้ามาเลยให้ซิลอยก็เข้ามา
มาแบบ power power
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โดนอะไรวะเนี่ย
เปิด
โอ้ยอะไรเนี่ย
โดนระเบิดระเบิด
อะไรเนี่ย
โอ้ยถอยก่อนถอยตั้งหลักก่อนโอ้ยเยอะเยอะ โอ้ยโอ้ยซิลอดซิลอดซิลอดสตันซิลอดสตัน
โอ้ เออ power
แล้วก็ซอย5 บาท
power
เอื้อตายแป๊บ
ถ้าซิดหลอดอย่างกู
อะไร
ดูท่า ดูรองเท้าโอวิว รองเท้าไม่โคตรแดงเลย
อืมผัก
เอา หัวทิ่ม โอ้ยโอ้ยช็อตช็อตช็อตแม่อดลัด
เฮ้ย อืมผัก
โคตรเอาอะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
แหลกตาซอย
นี่สายหลอน
5 บาท
เออ
โอ้ยใครเลนใครเรน
นี่มันสายรอบค่า
ผัก ผัก
โอ้โหล่วง แล้วมาทีละตัวแบบนี้ก็สนุกละสิมาทีละตัว
ล่างมาท่า
ไม่เข้าพร้อมกันนะเราเนี่ย
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่เข้าพร้อมกันจริง ผลักแม่งเลย
เออเออหน้าหลังหน้าหลังหน้าหลัง
สี่ดาบ แล้วจะเข้ามาทีละตัวทำไมเนี่ย
อืมหุ่นเสร็จแล้ว อยู่ข้างล่าง
นู้น
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
ไม่กล้าลงไปเลย
ลงไปแล้ว ลงเลยนะ
ให้มันลงมาให้มันขึ้นมา
ลงเลยนะ
เอาแล้วมีใครบักอยู่นะ
อืม จัดการแล้ว อืม
บักอะไรเราเนี่ยบักอะไรอยู่เนี่ย
เออ
บักอะไร
ผ่า
บักอะไรอยู่งง
power
5 บาทเอาไปไหน
อืมผ่า
โอ๊ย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 โดน
โอ้ยโดนหยุด
stop ท่านดัด
ผ่า
เอาสิเอาสิเอ้ยถ้าผู้พันเอาอะไรวะมันทำอะไรวะเนี่ย
ครับ
อะไรวะน่ะ
อะไรของมัน
หลอน
5 บาท แล้วเข้ามาทีละคนทำไมเนี่ย
สแกนสแกน
ไปเลยไปเลย
ไล่มันไล่มัน
ไล่มา
มัน
<laughs> วิชาฟันดาบที่เรียนมาไม่ได้ใช้อะไร ฟันโอ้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 โดนแล้วโดนแล้วเอาโดน
5 บาท
ไอรอน
อีก5 บาท
โถอดมันด้วยเลย
โดนไม่ถึงครับ
ข้างบนข้างบน
โอ้ยเต็มเลยข้างบนโอ้เป็นมนุษย์เสาหินเลย โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้กัปตันพัดมากัปตันพัดมา
5 บาท
กัปตันพัดมาไปนู่นไป
ผัก
นั่นแหละจังหวะที่เสียหลักนี่แหละ
โอ้โหโดนระเบิด
โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไคโรเรนไคโรเรน
กัน
กัปตันพัดมากัปตันพัดยิงสนุกไหมลูกยิงสนุกไหมลูกยิงสนุกไหมลูก
บวก
แถวนี้ยัง
อ๋อกระโดดขึ้นทางนี้ไวดู ทางนี้ก็ไม่พอ โอ้ยบัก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 ลงไม่ได้
ลงวิ่งลงล่าง
แล้วทำอะไรกันอยู่ล่ะเนี่ย
วิ่ง โอ้ยโดนช็อต
เฮ้ย มาทีน
โอ้ยช็อตช็อตช็อตลงมาไหมล่ะลงมาไหมล่ะ
มาเข้ามาเข้า
ปาทีนอยู่ข้างบน
เฮ้ยมันมาแล้ว
ลอร์ดเวเดอร์
ผลักแม่งเลย เฮ้ยไอตัวเล็กไอตัวเล็กไอตัวเล็กไอโอ้โห ไอบีบีเอ็กมันร้ายบีบีเอ็กมันร้าย
หัก
แย่เข้าไป
อุ้ยเหวี่ยงเหมือนเหวี่ยงไฟในเทค We're gonna set it now.
โค
We're gonna set it now.
ตรหน้าแดงมาเลยไข่เนี่ย
ตัวผมเองยังไงล่ะ เท่ยังนะ
ตัวลายทั้งสี่
เฮ้ยซ้ายร้อนอีกแล้วเหรอ BBS มึงอีกแล้วเหรอ
มึง
สีอุ้ยแดง แดงกว่าหน้าดังมูนอีก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซ้ายร้อน
เฮ้ยโดนหลอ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 น
ควบ ไม่โดนใครเลยโอ้ยโอ้ยลุกลุก
อยู่
เอ๋
ปัดฟันเลย
โอ้ยโอบิวันโอ
อยู่จี๊ดปัดฟัน
รองเท้าแดง ไปไหนกันหมดเนี่ยทำไม
บล็อกไม่ได้
ออก โอ้โหการม่วงแน่นๆเลยอ่ะการเราขั้นไหนลืมดูเว้ย
อยู่ทางนี้
โอ้โห
ทางนี้ทางนี้
มีแต่การ์ดขาวเนี่ยพี่น้อง ทีเผลอแล้วถนัดนักทีเผลอเนี่ย
โอบิวัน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 
โอ้โดนช็อตโดนจี
เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กอยู่จี๊ด
เอามาสิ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 
โอ้โหเล เปิดอย่างน่ากลัว
เปิดก่อนได้เอาลูกป่าลงพื้นทำไมวะเนี่ย
แข็งไหม
โอ้โหคา ไปสูดอากาศข้างนอกดีกว่า
ข้างนอกไม่ค่อยดีนะ
มันมองเห็นง่ายดิเราโดนผลักได้นี่หว่า
โดนผลักนะ โดนผลัก
กลับเข้าไปดีกว่า อุ้ยอุ้ย
โอ้ยดันไง
ไม่ทันแล้วล่ะไม่ทันโอ้โหโอ้
ว่า
เอ้ยทำอะไรกัน
โชกแม่งโชกแม่งเอื้อก
แข็ง
โอ้การ์ดแน่นกันจังเลยเนี่ย
ดึง ดึงดึง
มาแล้วแหละ
โอ้ยโดน
โอ้จานโยดาปาไปก่อน ล็อกคอโยดา
หนีก่อนหนี หนี หนีหนี
โอ้โอ้โอ้ลุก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 
หนี
ตั้งรับก่อนตั้งรับเด้งซ้ายเด้งเด้งซ้าย
ช่วยเพื่อน
แพรรี่ไงล่ะ
ปาดา
พอ
สวนสวยงาม
โอ้ยอดลาดเลย
เวลานี้เท่ว่ะ
เดี๋ยวก็โดนผลัก
ระวัง ระวังโดนผลักนะ
โดนผลักทั้งเก่ง
ไปเฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ แข็งแข็ง ดึงดึงดึง
เสร็จเสร็จ
โอ้ยโอ้ย
บีบคอแม่งเลยเล่บ๊ายบาย
เฮ้ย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 
เอ้ายังไม่ล่วงอีกเหรอ โอ้มาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยทำไม
โดนผลักมันจะตกอยู่แล้ว
ตายฮะเหลือคนเดียวเอาสิ parry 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 เอาสิแพ้เอือก
กลับมากูด้วย
ไม่ไหว
เละอีกแก้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว มาสองคนเลย
เอาหาทางลงไม่เจอ
บีบคอ 5 บาท
เละ
ต้องเก็บทีละตัวก่อนละอนาคินอนาคิน
เฮ้ยร้อน
เนี่ยทางลงอยู่ไหนวะ
โอ้โอ้
อืม อืม
เอาสิเอาสิเอาสิใช่ ไปไหนแล้วนะ นู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่กันเต็มเลย
โอ้ยเพียบ
ปลาก่อนปลาด้วย อ้อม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 เราอ้อม
อ้อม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  ทางนี้ทางนี้
โอ้อ้อมโคตรไกลเลย มาแล้ว เตรียมประทะ
แข็งไป
บีบคอบินไปเลย
วัน เออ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 
parry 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 โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโดนด้วยอนาคินอนาคินตาย
เอ้ย
เอาสิเอา
ยกตี
ไม่ได้วะได้วะได้วะ
สิเป็นแล้วเป็นแล้ว
ตั้งหลักตั้งหลักก่อน
ไม่ไปครับ
ไหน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 
นู่นนู่นทางนู้น
แต่
ท่านอาจารย์โยดา บีบคออุ้ยท่านอาจารย์โยดากัน
ไป
กันเก่งกันเก่งอู้กันเก่ง
ทำไมมีพลังขนาดนี้
หมุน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 
ขยับขยับ
โอ้โห
เละเลย
นี่แหละวิธีเจไดที่แท้จริง
ที่โอบิวันแบบกำหมัด
นู่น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 เปิดก่อน
โอบิวันกำหมัด
เฮ้ยทำอะไรแถวนี้โอ้
โอ้ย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 
เออเออหลอนโอ้ยหลอนหลอน
โอ้ยเยอะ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 ข้างนอกเยอะข้างนอกเยอะ
โอ้โอ้ยโอ้ยฮานโซโล
โอบิวันกับอนาคิน
ไม่ใช่ฮานโซโล อันนี้มันชื่ออะไรวะ
งานลุมงานลุม
โอ้ย
งานลุมขอให้บอก โอ้ยโอ้ย
อย่าลุ่มคอย
โอ้ยโอ้ย
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
เราสหายอีกตัวเดียวก็ชนะแล้วเนี่ยมาแล้วแหละ
โอ้เกิดไกลอ่ะ
โอ้โหอย่างไกลเลย
ไม่ตาย
กำลังวิ่งไป
ไอ้เหี้ยกู regroup ละกู regroup ละไอ้เหี้ยอยู่สี่ตัวเลย
อีกตัวเดียวเองเนี่ย
เหี้ยโอบิวันโอบิวันโอบิ
โอเคโอ้เอามีดาร์ธเวเดอร์
มาเร็วมาเร็ว
ช่วยด้วย
ไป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  มาแล้ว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 
มา ทีมเลย
มาทำเพี้ยอะไรเยอะแยะ
ไปเลย
ไอ้เหี้ยแล้ววะเนี่ย ไม่ Holy shit
โอ้โคตรเท่เลย
โคตรน่าเกลียดอะ
ภาพโคตรเท่เลย GGMD
และนี่ก็คือ Star Wars Battlefront 2
ซึ่ง Epic Game เขาแจกฟรีมาเมื่อไม่นานมานี้เองละของดีแบบนี้ก็คงรับกันแล้วสินะ <laughs> อย่าลืมไปเล่นกันละของดีสุดๆไปเลยเจอกันใหม่ขอพลังจนสถิตอยู่กับท่านไหวจ้า <laughs> อันนี้มันเป็นไงอ่ะ
3 2 1 คัด เลิกกองได้ครับ
เฮ้ยเสร็จสักที โอ้โห